รายงานผลการดำเนินงานการให้บริการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประวัติความเป็นมา ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ตึกกุมารเวชกรรมหนึ่ง โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี โดยความร่วมมือระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี วัตถุประสงค์ของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพื่อให้เด็กเจ็บป่วยเรื้อรังที่มารักษาในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ที่ต้องรักษาตัวอย่างต่อเนื่อง และไม่สามารถเข้าเรียนในสถานศึกษา ได้มีโอกาสเข้ารับการศึกษาในรูปแบบอื่น และเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาล สามารถกลับไปเรียนต่อในโรงเรียนและมีสิทธิสอบเลื่อนชั้น เพื่อช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพ ส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆของเด็กเจ็บป่วย และวิธีการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน เพื่อช่วยฟื้นฟูด้านสุขภาพจิต ผ่านการจัดกิจกรรมนันทนาการ ผ่อนคลายจิตใจ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เป็นการเปิดโลกทัศน์ของเด็กให้กว้างขึ้น
รูปแบบการให้บริการ
การสอนในห้องเรียน การสอนที่เตียง การสอนที่ห้องผู้ป่วย
การดำเนินงานของศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
ศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ให้บริการทางการศึกษา แก่เด็กที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเด็กได้รับบริการจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
เด็กที่มารับบริการในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน
เด็กที่มารับบริการจากต่างจังหวัด
จำนวน สี่สิบเก้า คน คณะกรรมการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
ตามกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการให้จัดตั้งศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาล เพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่บุคคลที่มีความบกพร่องทางสุขภาพวัยเรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี และโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี จึงได้ประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี เพื่อให้การจัดการศึกษาแก่เด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาล มีประสิทธิภาพและครอบคลุมสถานศึกษาทุกสังกัด ซึ่งคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการประกอบด้วย ประธานกรรมการผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี รองประธานกรรมการ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่กำกับดูแลด้านการศึกษา คณะกรรมการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานี หัวหน้ากลุ่มงานทุกกลุ่มงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี กรรมการและเลขานุการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ผู้ช่วยกรรมการและเลขานุการ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี การศึกษาเป็นปัจจัยหลักในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ตลอดจนความประพฤติและคุณงามความดีของบุคคล ให้บุคคลดำรงตนอยู่ในสังคมและในโลกอย่างมั่นคง และมีความสงบร่มเย็นได้ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วเพียงใดก็ตาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี